แบบคล้ายๆแบบว่าที่บ้านอ่ะมีพี่มีน้องขายต้มแซ่บขายอะไรเงี้ยแต่ขายอยู่แบบที่อื่นเงี้ยค่ะเอามาดัดแปลง
ค่ะ
จากต้มแซ่บทำมาทำลาบบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
อืม ขายมากี่ปีแล้วคะพี่ฝน
เพิ่งขายได้ประมาณสี่เดือนค่ะ
อ๋อ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมากเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแบบเมนูแปลกอะค่ะ
อ๋อ แล้วเมนูอะไรขายดีสุดอะคะ
อันนี้ค่ะ
ลาบ ลาบหนังวัว
ลาบหนังวัวค่ะลาบหนังวัวกับตับหวานนี่จะมาเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ ที่หนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ หนังวัวนี่คือต้องต้มสี่ชั่วโมงนะคะถึงจะได้ทานแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ต้มถึงสี่ชั่วโมงเลยหนังวัว
ใช่ค่ะถึงจะออกมาเปื่อยนุ่ม
อืม ค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดเย็นมีนบุรีค่ะ ที่กรุงเทพนะคะ ตลาดนี้เขามีทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะโมจะพามาร้านลาบค่ะทุกคนแต่เป็นร้านลาบหนังวัวนะคะ แต่เมนูอื่นก็มีนะ แต่ว่าเมนู signature นี่คือแบบลาบหนังวัว จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะแม่ค้าเพิ่งทำสดๆกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ด้านหลังนี้เอง ร้านเพิ่งตั้งเลยนะจ๊ะทุกคนนี่ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่กำลังทำ
อันนี้ลาบม้ามจ้า
ลาบม้ามนี่ค่ะลาบม้าม นี่ แค่ยืนตรงนี้ก็หอมแล้วนะคะ นี่ ว้าวชึบอืม
อันนี้คือเมนูที่หนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ เมนูที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ อันนี้ลาบม้ามเขามีป้ายบอกเรียบร้อยถุงเท่าไหร่คะ
จ้า ถุงละหกสิบจ้า
ถุงละหกสิบบาท น่ากินมากค่ะทุกคน
จ้า ค่ะ
นี่เรามาดูอันต่อไปค่ะ อันนี้คือ
อันนี้คือลาบหนังวัวค่ะ
ลาบหนังวัว นี่ทุกคน อันนี้คือ signature เลยปะคะ
ค่ะอันนี้คือตัวขายดีที่สุดเลยจ้ะ
นี่ ตัวขายดีที่สุดเลย อันนี้ลาบครั้งครั้งละกี่โลคะเนี่ย
ห้าโลจ้ะ
อ๋อสิบห้าโล
วันหนึ่งก็ประมาณสี่สิบโลค่ะสี่
วันหนึ่งสี่สิบโลหนังวัวนะคะ
จ้ะ
เริ่มจากใส่น้ำปลานะคะ นี่ มะนาวค่ะ
น้ำมะนาวค่ะ
อืม
แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ
ค่ะผงปรุงรส
แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ
ค่ะ
ข้าวคั่วทำใหม่นะคะ
ข้าวคั่วทำใหม่
คั่วเอง
ค่ะ ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงคะ
สามโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มจ้า
อืมค่ะ
ถ้าหมดไวก็กลับก่อนค่ะ
อ๋อ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะแม่ค้าชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ แม่ค้าชื่อฝนค่ะ
อ๋อคุณฝนนะคะ
ค่ะ
นี่ <laughs> แม่ค้าชื่อคุณฝน แม็กบอกถามอีกแล้ว
อืม
อืม อื อ๋อ ขายกันสองคน
ค่ะ มีสามร้านจ้า
อ๋อ มีทั้งหมดสามร้าน
มีไก่ต้มน้ำปลาด้วยนะคะ ไก่บ้านต้มน้ำปลา
อ๋อ อืม
แล้วก็หมี่คุกค่ะ
อ๋อมีคุก
ค่ะ
อืม ขายสามร้านเลยทุกคน
มากันสามพี่น้องค่ะ <chuckles>
อ๋อมาสามพี่น้อง
จ้า
นี่ใส่หัวหอมไปนะคะ หอมซอยค่ะ เป็นหอมแดงซอยนะคะ
เราก็สั่งผักเครื่องปรุงด้วยเขาล้างมาแล้ว
อันนี้คือผักล้างมาเรียบร้อยแล้ว
ล้างมาเรียบร้อยค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
ค่ะ เตรียมพร้อมขายเลยนะคะ
ทุกอย่างเราจะเตรียมพร้อมมา แต่เราจะมาปรุงที่นี่ค่ะ
อืม
มายำที่นี่
ค่ะ ขายมากี่ปีแล้วคะพี่ฝน
เพิ่งขายได้ประมาณสี่เดือนค่ะ
อ๋อ กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ขายดีมากค่ะ
ขายดีมากเลยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแบบเมนูแปลกอะค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมเราถึงขายแบบลาบหนังวัวคะ
อ๋อ แบบคล้ายๆแบบว่าที่บ้านอะมีพี่มีน้องขายต้มแซ่บขายอะไรเงี้ย แต่ขายอยู่แบบที่อื่นเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราก็เลยมาขาย
เราก็ใช่ค่ะ เอามาดัดแปลง
ค่ะ
จากต้มแซ่บทำมาทำลาบบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หอมเลยอะ เออ กลิ่นหอมเตะจมูกเลย นี่ ว้าว โอ้โฮ อันนี้น่ากินมาก
ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
ค่ะ
อา มาดูเมนูถัดไปกันนะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นตับหวานนะคะ
ตับหวาน อันนี้คือลวกมาเรียบร้อยแล้ว
ลวกมาเรียบร้อยค่ะ
นี่ ตับหวานนะคะ ต้มมาเรียบร้อยแล้ว อา ใส่เหมือนเดิมก็มีน้ำปลาเหมือนเดิมเลย
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ร้านเราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ไม่ใช้น้ำตาล
โอ้โฮ ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
พวกลาบยำอะไรแบบ ถ้าไม่ใส่น้ำตาลจะแซ่บมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
พริกจ้ะ อืม มะนาว
แต่ก็นี่ค่ะผงปรุงรส <chuckles> ขาดไม่ได้เลยยำ
อ๋อ ค่ะ เออ เขาไม่ใส่น้ำตาลร้านเนี้ย
ค่ะ ไม่ใส่นะคะ
ค่ะ
ชื่อตับหวานแต่ว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ <chuckles>
ค่ะ เขาชิมตลอดนะ
จ้า
อา เขาชิมตลอดว่ารสชาติเป็นยังไงใช้ได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะตรวจสอบความเรียบร้อย <chuckles>
ตรวจสอบความเรียบร้อย น่ารักมากเลย แล้วทำไมถึงแบบว่าเรามาเปิดเป็นร้านลาบอะคะ แบบเมื่อก่อนนี้ทำอะไร
ชอบกินชอบกินค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนนี้ทำอะไรอะคะ?
เมื่อก่อนนี้ขายของอยู่ในโรงงานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบขายมานานนะคะ ต้องตื่นเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนมาขายรอบเย็นดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็กระแสตอบรับดี
อ๋อ กระแสตอบรับดีก็เลยออกมาขาย
ใช่ค่ะ ก็เลยออกมาขาย
อืม ค่ะ ปังๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ในอนาคตจะมีลาบเพิ่มไหมคะ
มีเพิ่มค่ะกำลังไอ้นี้อยู่ค่ะ นึกเมนูอยู่
กำลังนึกเมนูอยู่
ถ้าสมมติเสาร์อาทิตย์จะมีสบายนางด้วยค่ะ
อ๋อ เสาร์อาทิตย์จะมีสบายนางด้วย
ค่ะ
อ๋อ เอามา ใส่ไปแล้วจ้า นี่ แต่ละวันเมนูซ้ำกันไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าม้ามหนังแล้วก็ตับหวานแล้วก็ลาบเป็ดอะค่ะ จะมีทุกวัน ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเพิ่มเป็นสบายนางทำเป็นตับสามรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
บางทีก็มีเนื้อคั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม หอมหอม เออ มีถ้วยไหมคะ
มีถ้วยไหมคะ มีกล่องโฟมจ้ะมีกล่องใสอะจ้ะ
โอเค โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน
ค่ะ
นี่ โคตรน่าทานเลยค่ะ ตับดูท่าทางนุ่มมากเลย
ค่ะ
นะคะ อ่า มาดูเมนูถัดไปกัน
เมนูถัดไปจะเป็นเป็ดนะคะ
นะคะ เป็ด
ค่ะลาบร้านเราจะใช้เป็นเป็ดย่างนะคะ เป็นเนื้อล้วนจ้ะ
ค่ะ
จะไม่ใช้เป็ดสดนะคะ
อ๋อ ค่ะ เป็ดเนื้อล้วน
ค่ะ เนื้อล้วนแล้วก็เอามาทำลาบอะค่ะ
ค่ะ
อะไรจ้าดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ถ้าหมดถาดแล้วยำใหม่ไหมคะ
มีค่ะ มีอีกหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อ มีอีกหนึ่งชุด
ค่ะ
ยำวันละสองชุด
ค่ะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ วันไหนถ้าลูกค้าเยอะก็ยำต่อเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ แล้วเมนูอะไรขายดีสุดอะคะ
อันนี้ค่ะ
ลาบ ลาบหนังวัว
ลาบหนังวัวค่ะ ลาบหนังวัวกับตับหวานนี่จะมาเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ ที่หนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ เนี่ยเขาชิมก่อนตลอดนะคะ ผักสะอาดสะอ้านนะคะ
สะอาดค่ะ ล้างมาเรียบร้อยจ้ะ
เออ เขาล้างมาเรียบร้อย
ทุกอย่างคือจะเตรียมพร้อมมาจากบ้านเรียบร้อยค่ะ ล้างทำความสะอาด
ค่ะ
หนังวัวนี่คือต้องต้มสี่ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้ทานแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ต้มถึงสี่ชั่วโมงเลยหนังวัว
ใช่ค่ะถึงจะออกมาเปื่อยนุ่ม
อืม ค่ะ อืม เป็ด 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 เสร็จแล้วสี่เมนูนะคะ น่าทานมาก
ค่ะ
ทำเสร็จก็มีลูกค้าเลยนะจ๊ะ เนี่ยเขามีแบบป้ายเมนูชัดเจนเลยนะคะ
ตับหวาน เอาตับหวานอย่างเดียวเหรอจ๊ะ
มาอุดหนุนกันได้นะคะ เขาขายทุกวันเลย คุณฝนขยันมาก ลาบหนังวัวค่ะ นี่ โอ้ เขามีผักให้แกล้มด้วย
นี่จ้า
นี่ เดี๋ยวโมเอาลาบหนังวัวค่ะ
ค่ะผสมกับอะไรนะจ๊ะ
ตับหวานใช่ปะ
ตับหวานนะคะใส่กล่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ ให้ ให้เขาก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะเอาอะไรดีจ๊ะ
ลาบเป็ดเอาเอาตับหวาน
เอาตับหวานผสมอะไรไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่นะจ๊ะ
ลูกค้ารุมแล้วจ้าทุกคน แค่ทำเสร็จปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
หกสิบจ้า เอา หนังกับม้ามนะจ๊ะ ได้ค่ะ
มาดูตับชุดละหกสิบนะคะ แถมผักด้วย ผักกาดหอมนะคะ โอเค ต่อไปของโม
เอาไหนดีจ๊ะ
อันนี้ถุง อันนี้กับอันนี้ค่ะ ถุงอย่างอย่างละอันใช่ปะ
รวมได้ทุกอย่างเลยไหมคะเอาทุกอย่างเลยไหม
อ๋อ รวมกัน
เอาทุกอย่างเลยไหม
เอาอันนี้กับอันนี้ค่ะ สองอย่าง
ค่ะ
ตับค่ะ อ๋อ คือเรารวมกันได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะรสชาติจะประมาณเดียวกันค่ะคือไม่มีหวานค่ะ
อ๋อ นี่
รวมได้กี่อย่าง
เอาม้ามด้วยไหมคะ
เอานิดหน่อยก็ได้
จ้า
มา
เอาไปทุกอย่างเลยค่ะลองชิม
นี่ แม่ค้าบอกให้ลองชิมนะคะ
ค่ะ
อ่า เป็ด เป็ด นี่ค่ะ นี่ แม่ค้าโชว์หน่อยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ทุกคนน่ากินนะ อื มาดูใกล้ๆกันเลย น่าทานมาก อืม
หนังวัวนะครับไม่ใช่หนังหมู
อ่า หนังวัว หนังวัว
เออ หืม
เขาต้มสี่ชั่วโมงอ่ะ
นุ่มหนึบหนับ
นุ่มหนึบหนับ
อืม
อืม
ปกปกติหนังมันจะเหนียวใช่ไหม
เออ
อันนี้แบบนุ่ม
นุ่มเลย
นุ่ม หนึบหนึบหนึบอ่ะ
อ่า
อร่อยแต่รสชาติเขาจี๊ดจ๊าดมากเลยนะ
เหรอ แซ่บจี๊ดจ๊าดยังไงรสชาติเปรี้ยวมาเลย
อืมเปรี้ยวมาเลย เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด
แต่เค็มน้อย
เค็มน้อย
อร่อยจี๊ดจ๊าดเลย
อร่อยจี๊ดจ๊าด เอาขออีกคำหนึ่งค่ะ
อืม
หนังหมูอะ
หนังวัว
หนังวัว ขอหนังวัวอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยอร่อยว่ะ
อืม ซื้อไปถุงได้นะ นี่ อืม
อืม
ผักแก้ม ผักแก้ม
อืม
อืม
อร่อย
อร่อยเลยนะ น้ำ
อืม น้ำดีไม่คาว
อ๋อ
แต่อันเนี้ยจะรสเปรี้ยวกว่า
อืม ต่อไปกินอะไรจ๊ะ ตับ
ตับ
อ่า เรามาดูตับกัน
เผ็ดว่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ
อืม
นุ่มปะ
ตับไม่แข็ง
เออ อืม หนังวัวเหมือน อืม เมนูนี้แม่กินสองคำเลย น่าจะแซ่บ ถูกใจ
ตับไม่แข็งครับ
ตับไม่แข็ง
อันนี้อร่อยจริงอ่ะ
อ่า ลองกินเป็ดดิ ลองกินเป็ด
อืม
ยังไม่ได้กินเป็ดเลย เขาให้มาครบสี่อย่าง
เป็ดย่าง เป็ดไม่เหนียวอ่ะ
เป็ดไม่เหนียว
อืม
คือรสชาตินี่เหมือนกันหมดเลยปะ
ไม่เหมือน ม้ามอ่ะคือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเยอะกว่า
อ่า
แต่ตับกับไอ้ หนังอ่ะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
แต่เป็ดอาจจะไม่เปรี้ยว
อืม
จะออก นัวนัว
อืม
กลางๆ
โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel